สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้
ในช่วงนี้บริเวณทางเข้าหมู่บ้านบุงยางเขตรอยต่อกับเทศบาลเมืองหล่มสักจากถนนโคชเสนีเข้าไปประมาณ ยี่สิบ เมตร ในเขตพื้นที่ตำบลวัดป่าได้มีคนงานและเครื่องจักรขนาดเล็กกำลังดำเนินการวางระบบท่อระบายน้ำเนื่องจากในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำขังบนถนนจึงได้ทำการขุดวางท่อระบายน้ำซึ่งมีระยะทางยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรทำให้เส้นทางดังกล่าวสัญจรไปมาด้วยความลำบากมีวัสดุในการก่อสร้างอยู่ข้างทางและเกิดดินโคลนบนผิวจราจรทำให้ถนนลื่นและอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถทั้งคนในหมู่บ้านเองหรือคนภายนอกที่จะเดินทางไปทำธุระในหมู่บ้านโดยในเส้นทางดังกล่าวไม่มีไฟฟ้าให้แสงสว่างในเวลากลางคืนจึงขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางหรือเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นโดยใช้เส้นทางบริเวณถนนข้างโรงพยาบาลนครหล่มหรือเส้นทางผ่านหน้าโรงพยาบาลหล่มสักเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนน